จัด tier list ขุนตัวไหนเก่ง ขุนตัวไหนเทพ คลิปนี้มีคำตอบครับผม ในเกม Wonderland Mobile เนี่ยขุนพลก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ เนื่องจากขุนพลเนี่ยก็สามารถโจมตีได้ หรือว่ามี skill support นั่นเองครับ แต่ว่าขุนพลเนี่ยก็ไม่ได้เก่งเท่ากันทุกตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจัด rank กันดีกว่า เริ่มที่ rank D นะครับ 4 ตัวนี้เนี่ยยังจุติไม่ได้นะครับ เลยไม่ค่อยน่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่นชิสเนะเนี่ยที่เป็นธาตุลมนะครับ แต่ว่ายังจุติไม่ได้ หรือว่าจะเป็นตัวที่ quest ยากๆอย่างอาเทนาหรือว่าวีนัสเนี่ย ตอนนี้ก็ยังจุติไม่ได้ทำให้ไม่น่าสนใจเล่นนั่นเองครับ หลุยเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่นิยมแต่ว่านิยมในตัวรองเท่านั้นเองครับ ตัวรองเนี่ยส่วนใหญ่ถูกสร้างมาเพื่อการฟาร์มเพชรนะครับ แล้วหลุยเนี่ยมี damage ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ทำให้ทำการโจมตีได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เก็บคนได้ไว เก็บขุนได้ไวครับ ต่อมานะครับเป็น rank C นะครับ rank C เนี่ยก็คือเล่นได้ถ้าใจรักนะ อันดับแรกนะครับก็คือไอรีน ไอรีนเนี่ยเป็นขุนพลที่ใช้ปืนนะครับ แต่ว่าไม่สามารถ buff ธาตุไฟ damage คูณ 3 ได้ ก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่น เช่นเดียวกับคานาโกะนะครับ โดยคานาโกะนะครับเป็นขุนพลประเภทธนูนะครับ ซึ่งธนูเนี่ยไม่สามารถใช้กับ damage buff ไฟคูณ 3 ได้นะครับ ต่อมานะครับแองเจล่าส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเล่นนิยมเอามาเป็นตัวแทงแล้วก็ตัว heal นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนเนี่ยก็จะไม่ค่อยเล่นนะครับ เนื่องจากเอาขุนมาทำ damage ดีกว่า ในส่วนของ rank B เนี่ยก็คือจุติได้นะครับ แล้วก็ใช้ได้เฉพาะสถานการณ์นะ เริ่มที่ไฮเตะนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นขุนธาตุลม มี skill โจมตีเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ แต่ว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่าอยู่ใน rank ถัดไปครับ ต่อมานะครับเป็นเสี่ยวหลานนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง 2 สายนะครับ 1 ก็คือสาย speed ครับ เพื่อเอามากางโล่ 2 นะครับก็คือสาย INT เพื่อเอามาทำ damage skill ของเสี่ยวหลานเนี่ยจะโจมตีเป็นเวทนะครับ ดาวเดียวดายเนี่ยโจมตีเป็นธาตุไฟนะครับผม ส่วน skill จุติเนี่ยอณูแห่งปฐพีโจมตีเป็นธาตุดินครับ skill กำแพงผาหินเนี่ยเป็น skill ป้องกัน damage กายภาพนะครับ ซึ่งเป็น skill support ของเสี่ยวหลานนั่นเอง เสี่ยวหลานเนี่ยได้เปรียบด้านการโจมตีมากเลยนะครับ เนื่องจากโจมตีได้ 2 ธาตุ 1 คือดาวเดียวไทยธาตุไฟ 2 คืออณูแห่งปฐพีธาตุดินนะครับ ก็อณูแห่งปฐพีเนี่ยต่อยธาตุน้ำแรงขึ้นครับผม นี่ one hit ตายเลย ต่อมานะครับ skill กำแพงผาหินนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการกางโล่ป้องกัน damage กายภาพนะครับ ตัวที่โดน damage กายภาพเนี่ยก็จะไม่ได้รับความเสียหายครับผม โดยอีกฝั่งเนี่ยจะโจมตีกายภาพใส่เรานะครับ แต่ว่าเราเนี่ยมีโล่อยู่ เราเลยไม่ได้รับความเสียหายครับผม ต่อมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างนิยมในเซิร์ฟนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือชาชา โดยชาชาเนี่ยเล่นได้หลายสายนะครับ 1. สายกายภาพ 2. สายเวท และอันดับที่3นะครับเป็นสาย speed แล้วก็มี INT ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ของชาชากันนะครับ เริ่มที่ skill แรกนะครับ คมวารีขั้นสูง skill นี้เนี่ยเป็น skill สายกายภาพนะครับ ต่อมานะครับสายเวทก็คือบอลน้ำแข็งนะครับ ขึ้นอยู่กับค่า M Attack นั่นเอง skill highlight ของชาชาเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ วิชาแช่แข็ง ซึ่งทำ debuff ฝั่งตรงข้ามไม่ให้สามารถทำอะไรได้ใน turn นั้นครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง skill กันนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยเป็นสาย INT นะครับ เลยโจมตีเวทค่อนข้างรุนแรง แต่ว่าสาย INT เนี่ยก็มีข้อเสียนะครับ เมื่อเจอฝั่งตรงข้ามที่ INT สูงมากๆเนี่ย เราก็มีโอกาส debuff ไม่ติดหรือว่าโจมตี miss นั่นเองครับ 2 ปัจจัยหลักๆนะครับ ก็จะมาจาก 1. เลเวล 2. ค่า INT ถ้าค่า INT น้อยเนี่ยบอกเลยว่าจับไม่ติดแน่นอนครับ การเล่นชาชาให้เก่งเนี่ยก็จะเน้นไปทาง INT ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลให้สูงๆครับ เนื่องจากเลเวลเนี่ยก็มีผลต่ออัตราการจับติดเช่นกันครับ ถ้าเราเจอคนที่เล่น INT ตันหรือว่า INT 650 เนี่ยบอกได้เลยว่าเหนื่อยแน่นอนครับ ตัวนี้เนี่ยเลยอยู่แค่ rank B นะครับผม อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับก็คือนาชิร่านั่นเอง โดยการจุติเนี่ยก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะ นาชิร่าเนี่ยเป็นขุนพลธาตุลมนะครับสาย INT โดย skill เนี่ยก็จะเน้นไปทางเวทเป็นส่วนใหญ่ นาชิร่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ต้องใช้ INT ในการเล่นค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถ้า INT น้อยเนี่ยเราจะยิง miss นะครับ แล้วก็ skill สนับสนุนเนี่ยก็คือสกัดจุด ก็มีโอกาสไม่ติดเหมือนกันครับ แต่ขุนพลธาตุลมเนี่ยก็มีข้อดีนะครับ ตรงที่ speed เนี่ยค่อนข้างเยอะ สามารถออกมาใช้ skill หรือว่าทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามได้ก่อนนะครับผม แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องพยายาม balance ค่า INT แล้วก็ AGI ให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้า INT น้อยเนี่ยก็มีโอกาสจับไม่ติด และถ้า AGI น้อยเนี่ยก็มีโอกาสออกหลังฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นขุนพลที่ชื่อว่าซอลนะครับ โดยซอลเนี่ยเป็นสายกายภาพธาตุน้ำนะครับ โดยธาตุน้ำเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า damage เนี่ยอาจจะสู้ธาตุไฟไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากตอนอัพเลเวลเนี่ยธาตุไฟนะครับก็จะได้โบนัสทั้ง Attack แล้วก็ M Attack แต่ว่าธาตุน้ำเนี่ยไม่ได้อะไรเลยครับแหมน่าเสียดายนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู rank A rank A เนี่ยจุติได้ status ดี skill แรงใช้ได้ทุก content ตัวแรกนะครับไม่พูดถึงไม่ได้อีวา อีวาเนี่ยเป็นขุนพลธาตุไฟสายเวทนะครับ โดยการโจมตีเนี่ย skill แรกนะครับเปลทมิน เป็น skill ก่อนจุตินะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าอย่าไปอัพเลเวล skill นะครับ เนื่องจากตรงนี้มันเป็นเป้าเดี่ยว ถ้าเพื่อนๆไปอัพแล้วเนี่ยมันจะเป็น 2 เป้านะครับทำให้ไม่สามารถ combo ได้ ตอนเก็บเลเวลเนี่ยต้องระวังนะครับ อย่าใช้เก็บเลเวลเลย ส่วนตัวผมเนี่ยก็ใช้แค่เฉพาะใน quest เท่านั้นนะครับ ซึ่งใน quest เนี่ยการเก็บเลเวล skill จะไม่ได้ค่าประสบการณ์นั่นเองครับ ต่อมานะครับ skill ที่จุติเนี่ยก็คือเหยี่ยวคำรามนะครับ skill นี้เนี่ยก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า skill กวาด โดย skill นี้เนี่ยเป็นการโจมตี 8 เป้าหมายนะครับ ยิ่งถ้าเราเล่นธาตุไฟแล้วเนี่ย แล้วใช้อีวาด้วยเนี่ย skill นี้บอกเลยโคตรโกง เนื่องจาก skill เหยี่ยวคำรามเนี่ยโจมตี 8 เป้าหมายนะครับ โดยเราเนี่ยไม่ต้องเลือกเลยนะว่าเราจะโจมตีตัวไหน มันโดนทั้ง map เลย โดยของสวมใส่ของ EVA นะครับ ก็จะพยายามเน้นไปที่ค่าพลังโจมตี M Attack หรือว่า Speed ครับ เพื่อที่จะได้ออกมาโจมตีก่อน ยังไงเนี่ยการกวาดครึ่งทีมหรือว่าหมดทีมเนี่ยก็สร้างความได้เปรียบให้กับทีมเราแน่นอนครับ แต่ว่า EVA เนี่ยก็มีข้อเสียนะครับ โดยที่การโจมตีเนี่ยมันเป็นเวทใช่ไหม ถ้าเป็นเวทเนี่ย ถ้าค่า INT ของตัวเราน้อย หรือว่าเลเวลของตัวเราน้อยเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะโจมตีพลาด skill สนับสนุนนะครับ ก็คือสับสนวุ่นวาย ก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ตีมั่วๆนั่นเองครับ แต่ว่า skill เหยี่ยวคำรามเนี่ยก็มีข้อเสียนะครับ โดยการโจมตี 8 เป้าหมายเนี่ย เราก็ต้องมีค่า M Attack ที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะ ก็ผมเนี่ยจะขอแนะนำนะครับให้ตัวคนเนี่ยเล่นเป็นธาตุไฟนะครับ ก็สามารถ buff damage คูณ 3 ให้กับ EVA ได้ หลังจากที่ buff damage คูณ 3 ให้กับ EVA แล้วเนี่ย EVA ก็กวาดปุ๊บ อ่ะ เป็นไง จบเลย เล่นง่ายครับ ต่อมานะครับเป็นนิส นิสเนี่ยเป็นขุนพลธาตุน้ำสายเวทนะครับ มี skill โจมตีหมู่เหมือนกัน อัศนีฟ้านะครับ โจมตี 6 เป้าหมายนะครับ แล้วก็หลังจุติเนี่ยน้ำแข็งสายฟ้านะครับ เป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับผม ต่อมานะครับ skill สนับสนุนเนี่ยก็คือคาถาคืนมนต์นะครับ เอาจริงตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เราเนี่ยจะเน้นนิสในการโจมตีเป็นหลักๆเนาะ ถ้าเราเล่นธาตุไฟเนี่ยบอกเลยว่าสบายครับ เนื่องจากเราเนี่ยคูณ3นิสนะครับ แล้วก็ให้นิสเนี่ยโดดออกไปผ่านะครับทำ damage ง่ายๆ แต่ว่าเราเนี่ยต้องนั่งเลือกเป้านะครับ มันจะไม่เหมือนกับอีวา อีวาเนี่ยกวาดตรงไหนก็ได้ของ map ครับ โดนหมดทุกตัว นิสเนี่ยต้องนั่งจิ้มแล้วก็เลือกเป้าครับ อีกหนึ่งขุนพลที่เป็นไฮไลท์ของเกมนะครับ เฟดนั่นเอง โดยเฟดเนี่ยเป็นขุนพลธาตุไฟนะครับ skill หลักๆเนี่ยก็จะเป็นเวทนะครับ โดยเวทเนี่ยเราก็ควรเน้นค่า INT เนาะ เฟดเนี่ยเป็นตัวที่มี base stat ค่อนข้างสูงนะครับ ก็การเล่นเนี่ยต้องพยายามรีขุนก่อนนะ ถ้าเราไม่รีขุนเนี่ยบอกเลยว่าค่า VIS เนี่ยนำหายนะตามมาแน่นอนครับ ควรรีบรีขุนตั้งแต่ขุนเนี่ยเลเวล 20 ก่อนจุตินะครับ สกิลแรกเนี่ยก็คือระเบิดแรงนะครับ โดยสกิลนี้เนี่ยเป็นการโจมตี 1 เป้าหมายนะครับ ก็แรงมากๆ ต่อมานะครับ อัศนีพิโรธนะครับ ก็คือโจมตีเป็น T-shape นะครับ ยิงเนสซี่ได้ หลังจากจุตินะครับ เราจะได้สกิลเหยี่ยวเพลิงร้อนมา ซึ่งสกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลเป้าเดี่ยวที่แรงที่สุดในเกมนะครับ แต่เราอย่าลืมนะครับว่าถึงเราเนี่ยจะมี M Attack ที่แรงแค่ไหนนะครับ ตัวที่เป็นสายเวทเนี่ยก็มีโอกาส miss เช่นกันครับ ดังนั้นเนี่ยก็พยายามอัพเลเวลแล้วก็อัพ INT ให้เยอะๆนะครับ หรือว่าทางที่ดีเนี่ยในการลุย 20 ด่านเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นขุนกายภาพได้ครับ เฟดเนี่ยมีข้อเสียข้อเดียวนะครับ การที่เฟดเนี่ยโจมตีได้ 4 เป้า ซึ่งน้อยกว่านิสแล้วก็อีวานะครับทำให้เราเนี่ยเคลียร์มอนพวกด่าน wave เยอะๆได้ค่อนข้างช้านะครับ เช่นมอนมา wave 8 ตัวอย่างเงี้ย แต่ว่าเรายิงได้แค่ T-shape นะครับ ซึ่ง T-shape เนี่ยบางทีก็เก็บได้แค่ 4 ตัว บางทีเนี่ยเราอาจจะตีได้แค่ตัว 2 ตัวนั่นเองครับ แนะนำอย่างนี้นะครับ เฟดเนี่ยไว้กับ quest อีวานะครับ ไว้กับลงกิจกรรม แล้วก็นิสเนี่ยไว้ลงกับ PK ครับ ต่อมานะครับคลิฟเนี่ยเป็นขุนพลธาตุลมสายกายภาพนะครับ โดยสายกายภาพเนี่ยผมก็ค่อนข้างแนะนำอยู่แล้วเพราะว่าโจมตีไม่ miss นะครับ นอกจากโดนเคาน์เตอร์ คลิฟเนี่ยหลังการจุตินะครับ สามารถโจมตีได้ 4 เป้าหมายเป็น T-shape เก็บเวลเนสซี่ได้สบายๆเลยครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ แล้วก็มีโจนออฟอาร์คที่เป็นธาตุน้ำแล้วก็เยี่ยนหลิงที่เป็นธาตุไฟ สายกายภาพนะครับ แต่ว่า 2 ตัวนี้เนี่ยโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ แต่ทำให้ได้รับความนิยมค่อนข้างน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอื่น อีกทั้งยา stat ของทั้งเยี่ยนหลิง แล้วก็โจนออฟอาร์คเนี่ยค่อนข้างออกยากนะครับ เนื่องจากมัน rank ค่อนข้างสูงนั่นเอง ตัวที่หาง่ายที่สุดนะครับก็คือแม็กเจเลน โดยแม็กเจเลนเนี่ยเป็นขุนพลธาตุดินนะครับ สายกายภาพ โดยสกิลก่อนจุตินะครับก็คือศิลาข้างขั้นสูงนะครับ หลังจุติเนี่ยก็เป็นสกิลเป้าเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ชื่อว่าหินระเบิด แม็กเจเลนเนี่ยก็มีสกิลสนับสนุนนะครับ ชื่อว่าเกาะแก่ง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำงานเหมือนของเสี่ยวหลานนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังโดนโจมตีได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นการเพิ่มพลังป้องกันครับผม หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเราต้องเล่นลุงแม็กด้วยนะครับ เนื่องจากลุงแม็กเนี่ยมียา stat นะครับจากการลง daily แม็กเจเลนนะครับ อันนี้ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยก็พยายามลงนะครับ แล้วก็เก็บยาแม็กไว้ บอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยแม็กเจเลนนะครับเป็นตัวที่ stat ไม่ค่อยสูงนะครับ แต่ว่ายาเนี่ยมันหาง่ายมาก ซึ่งทำให้ตัวแม็กเจเลนเองเนี่ยเก่งได้ง่ายนั่นเองครับ สำหรับการใช้แม็กเจแลนนะครับ ก็สามารถนำไปลง 20 ด่านก็ได้นะครับ ยังไงเนี่ยตัวไกด์ภาพเนี่ยก็ตีไม่ miss อยู่แล้วนะครับ ตีพวกซอลหรือว่าแองเจล่าเนี่ยสบาย การลงแม็กเจแลนนะครับ คลิกไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็กิจกรรมสามัคคี เลือกอันขวานะครับ ทารบแม็กเจแลนนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยลงฟรีได้ 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกมมีกิจกรรมอยู่ ซึ่งลงได้ 2 ครั้งเลย มากสุดได้ 10 ครั้งนะครับ แต่ว่าจะเสียเพชรนั่นเอง ต่อมานะครับ ตัวที่ผมแนะนำว่าเก่งที่สุดในเกมนะครับ หาไม่ยากเลยครับ ลูก้านั่นเอง ลูก้าเนี่ยเป็นสายกายภาพธาตุไฟนะครับ skill ก่อนจุติเนี่ยก็คือดาวอูหวังขั้นสูงครับ เป็น skill การโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยตีเป็นธาตุไฟเนาะ ต่อมานะครับ skill ที่2นะครับ ดาบโค้งหลัวซานะครับ ตัวนี้เนี่ยโจมตีเป็นไร้ธาตุ หลักๆเนี่ยก็จะเอาไว้โจมตีธาตุน้ำนะครับ ที่ไม่สามารถใช้ดาวอูหวังหรือว่าเอ็กไกระเบิดเนี่ยโจมตีได้ เนื่องจาก2 skill ที่กล่าวมาเนี่ยเป็นธาตุไฟนะครับ แต่ว่าดาบโค้งหลัวซาเนี่ยเป็นไร้ธาตุ ต่อมานะครับหลังจุติเนี่ยจะมี skill ที่เรียกว่าเอ็กไกระเบิดนะครับ หรือเรียกว่า X Blast โดยทำการโจมตี 2 เป้าหน้าหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าลูก้าเนี่ยเป็นตัวที่เล่นได้พลิกแพลงมากนะครับ ทั้งตีเป้าเดี่ยว ทั้งตีหน้าหลัง ทั้งตีไร้ธาตุนะครับ ลูก้าเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้เล่นได้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเล่นธาตุอะไรนะครับ เนื่องจากตัวลูก้าเนี่ยมี damage ที่ค่อนข้างสูง skill ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ยังเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟเนี่ยมีพลังโจมตีที่สูงนะครับ เนื่องจากได้โบนัสตอน up level นั่นเอง แต่ว่าการใช้ X Blast เนี่ยก็ต้องดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะโจมตีธาตุน้ำได้เบา ถ้าอยากตีธาตุน้ำแรงๆเนี่ยใช้ดาบโค้งหลัวซานนะครับ เพราะว่าดาบโค้งหลัวซานเนี่ยโจมตีเป็นไร้ธาตุ แต่ว่า X Blast เนี่ยเป็นธาตุไฟ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการจัด tier list ขุนพลที่น่าใช้ในเกมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สอบถามกันได้นะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยการเลี้ยงขุนนะครับ ก็ไม่ได้จำเป็นต้องเลี้ยงตัวที่เก่งเสมอไป เลี้ยงตัวที่เราชอบแล้วก็มีความสุขได้ครับ ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย